เอาเกี้ยวก็เลยได้ คั่วเอ็นสิงแล้ว มันยากเนาะลุงเนาะ ต้ม พูนต้มหมดใส่เลยบาดนี้ ต้มหมดพวงแล้ว เอาแล้วต้มเลยนะ อ้าว แล้วเลยนะ แล้ว แล้ว ไปเลยเด้อ หาเห็ดเด้อ ไปอยากเลย แล้วกินเองแล้วนั่นลุงเนาะ ชอเนาะ งานแล้วเอาหอมมาใส่เลย แล้วต้มเลย เราบ่ได้เอาหยังออกได้ เราบ่ได้เอาหยังออกเลย ต้มเอ็นสิงพี่น้อง
ลืมใส่มันไข่อยู่เว้ย
นัวคักเนาะ
กำลังสิซีมมันว่าสิไข่ก็บ่ได้ใส่
โอ้ย
โอ้ย ตาย ลุกลุก
มันสุกหรือเปล่า
จัก
มันจะสุกเนาะ ยังตกอีกแล้ว ไข่มันพี่น้องเอ้ย ไข่ ไข่ ไข่เอ็นสิงพี่น้อง ต้มแซ่บๆ พี่น้อง กำลังได้ที่ ใส่ส้ม ใบมะขามอ่อนพี่น้อง โอ้ มันสิส้มบ่ได้เด้ มันสิ
หานำกัน กันซ้ำกัน เขาเอาเรื่องปู่อยากมาจากไหน ย่าอยากบาจากไหน เขาสิไล่มา ปู่ย่าบ่ได้แต่งเขาจักบาทจักกีบ นางตะไคร้ใส่ผ้าขาว บ่ได้ขายหน้าขายตาปู่ย่า เขาสิเว้าจังซี่ มันสิผิด
บ่ผิด
เติมขันนี่ฮะ ต้องว่ามัน
บ่ผิด ต้องจบมาว่ามันหมด
เสือว่ามันหมด เขาบ่ซั่นเลย เขาสิบ่พูด
แม่น เลิกมาว่ามันหมดโลด เฮาสิเอามึงอึ้งต้องอ้ำว่าเลย
มันน่ะช่างเขาบ่ให้เว้า เรื่องเก่าน่ะให้มันแล้ว
ไข่
นั่นแหละ ก็จะเป็นแนวว่าโลด กลัวก่อนมันจะบ่มีประสบการณ์นี่นั่น ว่าซื่อๆ มันบ่มีประสบการณ์ว่าเขาเว้ากันจังใด
เพื่อนายเลย ว่าโลดได๋ บ่เว้า สิเว้าหาสิแตกหยัง
ไข่ ไข่พี่น้อง โอ้ ไข่ใหญ่เลย ตาแซ่บพี่น้อง หอมห่วยๆ เลย
ไอ้ ตอนนี้ก็ต้องไปเชียร์หมูนี่ เราอะ คันได้เว้าแหละ เฒ่าแก่เขาสิบาปไหม อันนี้ได้มันก็ผิดผัวข่อยสิได้กินหมู เราอะ เจ้าของมันกินได้เราอะ คันว่ามันอ่อนมันยอมมันอยากคืนน่ะ ฉันไปหาหมูมาให้เจ้าโคตรกินได้เราอะ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเฮาว่าบ่อยากกิน คันว่าสิกินหมูแล้วเฮาสิบ่เอานี่เด้ ถ้ากินก็กินเฮาคือเก่านี่เด้ เฮาสิเอาไปแล้วมันแหละ เฮาว่า มันก็จะไปซื้อติเราอะ
บ่ซื้อก็เงินได้ส่งมาคือเก่า
เออ อยากให้พ่อให้แม่เขา
อ้าว ฝนสิมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ แม่ไปไสวะ แม่ไปไสหำ แม่เด้ ฮะ เข้าห้องน้ำ ป้าบุญเด้ ฝนก็สิมาคือกันพี่น้อง สังเกตมืดคืออยู่ มื้อนี้เป็นมืดบ่เห็นแสงแดดเลย มืดมื้อเลยพี่น้อง บ่มีหยังกิน โอ้ย ยังสิคาคอนะ มีใครอยากซื้อรถบ่พี่น้อง ขายๆ ขายๆ พี่น้อง ซื้อมากะ ถ้ามันเป็นหยังลมถืกยอมแมวพี่น้อง ขี่ก็บ่ม่วน ซื้อมาก็บ่แพงดอกพี่น้องเอ้ย 28,500 20,500 พี่น้อง 20,000 แม่น 20,500 เพิ่นว่า 28,500 เฮาจะขายต่อเลยพี่น้อง สภาพมันข้างนอกมันดีอยู่ แต่ข้างในบ่ดีพี่น้องเอ้ย ยังใหม่อยู่ แต่ว่าข้างในที่กะโหลกกะโหลกกะเล็ก ยังเป็นหยัง นี่พี่น้อง รถ ขายต่อพี่น้อง ขายเอาซ้ำทึนก็พอ 28,500 ก็พอพี่น้องเอ้ย มีใครอยากได้บ่พี่น้อง เพราะว่าเฮาขายเฮาก็สิซื้อคันใหม่ ขี่บ่ม่วนพี่น้องเอ้ย รถก็ซื้อมานำ เฮาก็สิได้ขี่นำหมู่ ก็บ่ม่วนเลยรถก็พี่น้องเอ้ย ถ้าแต่เกิดก็สิได้รถขี่นำหมู่พี่น้อง ถือรถบ่ดีบาดนี้พี่น้องเอ้ย งานเข้าเลยพี่น้อง ฝนก็สิมาบ่ฝน <coughs> ปี 19 พี่น้อง ปี 19 รถนี่ เฮาซื้อมานะ 28,500 ปี 19 อยากขายส่ำราคา ได้ส่ำทุนก็พอ อย่าเฮ็ดตัวทีลูกเด้อ อย่าใส่น้อง อย่าใส่น้องลูก ดื้อแท้ๆ ลูก ดื้ออีหลีดอก แต่พี่น้องเบิ่งตัดผมนี่ ถ้าได้เบิ่งในบ้านเนาะ ตัดผมคือนักเลงนี่พี่น้อง ตัดผมเกณฑ์กระโปะ ตัดผมแฮงคือเขาครับ คนนี่คนขี้ดื้อ ปิ้นมาลูก ผมนะ ทรงผมงามนะ แต่พอมึงดู โอ้ ตังงอน โอ้ย โอ้
เอาไปถิ่ม
เอาไปถิ่ม เอาถิ่ม เอาถิ่ม ไปไว้ พุ่นก็แตกโคบๆ อยู่พุ่นก็ ตามโพพายอยู่พุ่นหลายกะเนาะ รถแล่นกะเป็นวัด มันก็เห็นแสงแดดหมดมื้อเลย บ่มีแสงแดดมื้อนี้ คือฝนอยากตกนี่พี่น้องนี่ จนตกใจ จามบ่ได้เลย เข้าไปยังอีหล่านะ ออกมาลูก ฮะ ออกมา เข้าไปยังในพื้นเตียง ช่วงผม โอ้ย เบิ่งคักเลยทรงผมนะ ให้ก่อน แต่ปิ้นหลังมา ปิ้นหลังมาให้พ่อเนาะ ทรงผมหาม ป้า คือว่าเท่เดียว ทรงผม อุ้ย อีหล่า อีหล่อคนนี่